การพนันกับประเทศไทย หลายท่านคงจะทราบกันดีครับว่าในประเทศไทยการพนันส่วนใหญ่นั้นถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายมีเพียงการพนันบางชนิดที่กฎหมายอนุญาตข้ออ้างที่ว่าการพนันเป็นนิสัยของคนไทยมานานแสนนานจนไม่รู้จะแก้ไขยังไง ที่จริงนั้นการพนันอยู่คู่กับสังคมมนุษย์มานานไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนเพราะหลายๆประเทศก็มีปัญหาเรื่องการพนันเช่นกันเพียงแต่ว่าแต่ละประเทศจะมีการจัดการกับปัญหาที่แตกต่างกัน การพนันในสังคมไทยที่เราพบเห็นกันทุกวันนี้ก็มีตั้งแต่การพนันถูกกฎหมายเช่นลอตเตอรี่หรือหวย ที่แม้จะมีหวยบนดินหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วปัญหาหวยใต้ดินก็ไม่ได้หมดไปทำให้ประเทศเรามีคนที่เล่นหวยเยอะมากๆครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการพนันผิดกฎหมายอย่างการพนันบอลส่วนมากจะเป็นการพนันทายผลการแข่งขันในลีกฟุตบอลต่างประเทศ ทำให้เด็กเยาวชนเข้ามาหมกมุ่นในเรื่องพวกนี้แทนที่จะสนใจเล่นกีฬา ยิ่งในช่วงเทศกาลบอลโลกหรือบอลยูโรแล้วสถิติการเล่นการพนันข่าวอาชญากรรมปล้นชิงทรัพย์ก็จะมากตามไปด้วย และก็ยังมีการพนันออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์ซึ่งมีลักษณะเป็นเกมออนไลน์ทั้งรูปแบบเล่นกันในเกมหรือเล่นกับคนด้วยกันผ่านเกมที่ถูกเขียนขึ้นมาอย่างดีให้สามารถหักเงินจากบัตรเครดิตหรือใช้เงินในรูปแบบของบัตรเติมเงินโทรศัพท์ พ่อแม่ผู้ปกครองอีกมากไม่รู้ว่าลูกหลานกำลังเล่นการพนันอยู่พอมารู้ก็สายเสียแล้วเพราะลูกหลานติดทั้งเกมติดทั้งการพนัน บางคนสร้างหนี้สินมากมายเกินกว่าที่จะรับผิดชอบได้ก็จะมีเรื่องร้ายๆตามมาเช่นการทวงหนี้ทำร้ายร่างกายหรือขโมยของในบ้านเพื่อไปใช้หนี้ แค่นี้ยังไม่พอครับประเทศไทยยังถูกล้อมรอบไปด้วยประเทศเพื่อนบ้านที่มีบ่อนคาสิโนมากมาย นักเสี่ยงโชคชาวไทยก็มักจะไปเสี่ยงโชคและหมดตัวกลับมาเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ไม่เข็ดกันครับ มักจะกลับไปเพื่อหวังจะได้เงินที่เสียไปคืนแต่ก็แทบจะไม่มีโอกาสเลยล่ะครับเพราะแทบไม่มีใครที่จะรวยได้จากการพนันเลยนอกจากการเป็นเจ้าของบ่อนบริวารและผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวกับธุรกิจมืดเช่นพวกรับทวงหนี้สิน ผู้ชักชวนเหยื่อรายย่อยต่างๆให้ไปเล่นจนมาถึงปัจจุบันเราก็มีผู้มีอิทธิพลด้านมืดนี้มากมายเต็มไปหมด เห็นได้จากหลายสิบปีที่ผ่านมาเราเห็นข่าวการจับกุมบ่อนพนันผิดกฎหมายรายย่อยรายวันจับแล้วก็เปิดเล่นกันใหม่ แต่ไม่เคยเห็นข่าวการจับกุมเจ้าของบ่อนหรือตัวการที่เป็นผู้มีอิทธิพลเลย การพนันไม่ได้ส่งผลเฉพาะกับผู้เล่นเท่านั้นครับคนปกติธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เล่นการพนันก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยจากการถูกชิงทรัพย์ปล้นจี้ของเหยื่อที่ติดการพนันจนต้องหาเงินไปใช้หนี้มหาศาลเหล่านั้น ในทางพุทธศาสนา การพนันถูกบัญญัติไว้เป็นหนึ่งในอบายมุขที่ชาวพุทธควรหลีกเลี่ยง อบายมุขทั้งหกนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง การดื่มน้ำเมา สอง การเที่ยวกลางคืน สาม การเที่ยวดูการเล่น สี่ การเล่นการพนัน ห้า การคบคนชั่วเป็นมิตร และ หก ความเกียจคร้านในการทำงาน แต่คนไทยส่วนมากที่นับถือศาสนาพุทธแทบจะไม่รู้เรื่องอบายมุขหกนี้เลย ส่วนใหญ่จะมุ่งไปทางด้านการทำพิธีกรรม สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญถวายสังฆทาน แต่ก็ยังห่างไกลจากการศึกษาและการปฏิบัติธรรมให้ลึกซึ้งอย่างแท้จริง เพราะเพียงแค่ศีลห้าก็ยังรักษากันไม่ได้ หลายคนยังคงงมงายในวัตถุนิยม เทวนิยม เครื่องรางของขลัง หวังในลาภลอยจากการเสี่ยงโชค ซึ่งทำให้ห่างไกลจากหลักพุทธศาสนามากขึ้นเรื่อยๆ เรามาดูเรื่องกฎหมายกันบ้างครับ ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติการพนัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นกฎหมายที่เก่ามาก ไม่มีการปรับปรุงข้อกฎหมาย ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถนำไปใช้จับกุมผู้กระทำผิดได้เลย บทลงโทษต่างๆ ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ที่จะกระทำผิดเกรงกลัวได้ รวมทั้งการให้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ในบางกรณี ก็เป็นการเปิดช่องให้มีการรับผลประโยชน์โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราจะต้องมีกฎหมายฉบับใหม่ เพื่อควบคุมการพนันไม่ให้ผู้กระทำผิดมาสร้างปัญหาให้กับคนในชาติอีกต่อไป เนื่องจากธุรกิจการพนันเป็นกิจการที่สามารถหาเงินได้จากประชาชนอย่างมากมายในระยะเวลาอันสั้น เหล่าผู้มีอิทธิพล ข้าราชการ หรือนักการเมืองบางคน ก็คิดที่จะทำเรื่องการพนันหลายๆรูปแบบให้ถูกกฎหมาย เช่นการเปิดบ่อนคาสิโน การเปิด Entertainment Complex เพื่อจะได้นำเงินรายได้จากบ่อนมาใช้บริหารประเทศ ฟังก็เหมือนจะดูดีนะครับ แต่นั่นก็ยิ่งเป็นการสร้างปัญหาให้กับสังคมไทย เนื่องจากธุรกิจการพนันเป็นกิจการที่สามารถหาเงินได้จากประชาชนอย่างมากมายในระยะเวลาอันสั้น เหล่าผู้มีอิทธิพล ข้าราชการ หรือนักการเมืองบางคน ก็คิดที่จะทำเรื่องการพนันหลายๆรูปแบบให้ถูกกฎหมาย เพราะไม่ว่าการพนันจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย แต่ปัญหาผู้ติดการพนัน ปัญหาหนี้สิน อาชญากรรม ผู้มีอิทธิพล การทุจริตคอร์รัปชัน การฟอกเงิน ล้วนเป็นด้านมืดที่ภาครัฐเองก็ยังไม่สามารถจัดการได้ สิ่งแรกที่ควรทำคือ การปรับปรุงกฎหมายใหม่ และให้เจ้าหน้าที่สามารถมีอำนาจบังคับใช้ได้อย่างจริงจัง โปร่งใส ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ และหาทางจัดการกับผู้มีอิทธิพลในทางไม่ดีให้หมดไปจะดีกว่าครับ ประเทศไทยอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก หากรัฐบาลและประชาชนในชาติร่วมการบริหารประเทศ มุ่งผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก พยายามผลักดันการทำธุรกิจ ธุรกรรม อุตสาหกรรม เกษตรกรรม การท่องเที่ยว ก็เพียงพอที่จะใช้บริหารประเทศให้เจริญก้าวหน้าโดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน คุณรู้ไหมครับ หลายๆประเทศ อิจฉาประเทศไทยเรานะครับ ที่เรามีสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงาม มีแหล่งปลูกข้าว ทำการเกษตร จนเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการส่งออกอาหารของโลก นี่ก็เป็นสิ่งยืนยันว่าสังคมไทยสามารถเจริญก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดี โดยไม่ต้องให้มีการพนันมาเป็นอุปสรรคในการสร้างปัญหาให้กับคนในชาติ เรามาร่วมกันสร้างสังคมและประเทศชาติให้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งการพนันกันเถอะครับ